สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกกุเซอร์ วันนี้นำพาท่านสู่ เกษตรแบบผสมผสาน นี่ครับการทำไร่ทำนา ผสมผสาน ปลูกพืชผัก สวนครัวบ้าง เลี้ยงสัตว์บ้างครับผม นะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ลงมาทุ่งครับผม ดู ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนานะครับผม ช่วงนี้หลังจากฟ้าฝนห่างเหินไปนาน ฝนก็กลับเข้ามาอีกทำให้ ข้าวในนาก็ เริ่ม ฟื้นตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผม ขอบคุณนะผมขอบคุณท่านครับ ขอบคุณทุกเสื้อขอบคุณทุก กำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามาทักทาย ขอบคุณนะผม วันนี้นำพาท่าน พบกับบรรยากาศท้องทุ่งท้องไร่ท้องนา ครับเผื่อบางท่านไม่มีโอกาสได้มาชมครับ อยู่ในเมืองอยู่ใน บรรยากาศที่ไม่เคยออกมาต่างจังหวัดก็วันนี้ก็ขอนำพาท่านสู่ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามาเคาะใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ